สวัสดีครับ คนรักไก่ต่อทุกท่านครับผม มาดูไก่แจ้สร้างอาชีพเหมือนเดิมครับผม กับบ่าวบึงกาฬนอนนา เดี๋ยวพาไปชมครับผม มีอยู่สามตัวครับผม ไป นี่ครับผม สนใจก็พูดคุยกันได้ครับผม เพื่อขยายสายพันธุ์ของไก่ต่อไก่แจ้ ไก่แจ้สวยงามก็ได้ครับผม ตัวนี้ก็สวยนะผมนะ เดี๋ยวให้ดูอีกครับผม ตัวนี้คือ ตัวเมียจะออกเป็นประดู่หน่อยครับผม แก้มขาวเหมือนเดิมครับผม ก็จะเป็นสีสานะพี่นะ FC ทุกท่าน สีสาครับผม พอดีย้อนแสงนิดนึงครับผม ก็มาชมครับผม ชุดเดียวกันหมดครับผม ตัวนี้ ชุดนี้ก็เป็นไก่รุ่นราวๆ ประมาณอยู่ 3 เดือนขึ้นครับผม เป็นไก่หนุ่ม นี่ครับผม เป็นไก่สาวครับผม ตัวเมียออกลูกผสมหน่อยครับผม ชุดนี้ก็ทั้งสามตัวได้นะพี่นะ เดินทางดูครับผม ตัวนี้ก็พร้อมไข่ครับผม ข้างหน้าเนี่ย ตัวนี้น่าจะแก่กว่าสองตัวข้างหลังครับผม ตอนเย็นๆ พอดี อากาศร้อน วันนี้ฟ้าเปิดครับผม ร้อนมาก ตัวเมียสวยๆ ครับผม หางใบพัดเลยตัวนี้ เป็นลูกผสม สำหรับคนรักไก่กัน ไก่แจ้สร้างอาชีพครับผม สามารถขยายสายพันธุ์นะครับผม เลี้ยงเพื่อความสวยงาม เลี้ยงไว้ดูเล่นครับผม หรือออกป่าก็ได้แล้วแต่ FC ที่ชอบครับผม สวยงามครับผม ธรรมชาติ ไก่สาครับผม ภาษาอีสานก็เรียกว่าไก่สาไก่โยประมาณนี้ครับผม ไก่หวาย ประมาณนี้ครับผม สีหวาย สอบถามได้นะพี่นะ ตัวนี้ก็ชุดนี้ก็ยกชุดเลยครับผม เพราะว่าจับขังไว้ก็อยู่ในเล้าครับผม เผื่อ FC ชอบครับผม อีกฝั่งหนึ่งครับผม ตอนนี้คือจับคู่แล้วนะครับผม จับคู่แล้ว FC ท่านใดก็ <coughs> สนใจก็สอบถามได้ครับผม ทางไลน์ก็ได้ Facebook ก็ได้ครับผม Facebook ก็บ่าวบึงกาฬนอนนาครับผม รูปโปรไฟล์ผมอุ้มไก่ครับผม Facebook สะดวกทางไลน์ก็ 0854653068 ครับผม ตัวนี้ก็แบ่งปันครับผม แบ่งกันชมครับผม เผื่อสวยๆ เผื่อ FC ชอบก็ แอดไลน์ร้านบ่าวบึงกาฬครับผม มาชมหนุ่มน้อยครับผม ไก่สาไก่หวาย ไก่โย เสียงดีนะผมนะ เสียงตัดเล็กด้วย นี่ครับผม ออกลูกผสมครับผม ไก่3 เดือนขึ้น หางชัย2 เส้นออกมาแล้วครับผม นี่ครับผม ตัวเมีย สวยๆครับผมสวย สำหรับ คนรักไก่ต่อทุกท่านครับผม ไก่แจ้สร้างอาชีพได้ครับผม ขยายสายพันธุ์ได้ครับผม ว้าวสุดหล่อเลยครับผม รอ ตัวเมียด้านหลังนี้ออกลูกผสมนะผมนะตัวนี้ ว้าว สวยครับผมตัวนี้ก็สวย ถามได้ครับผม ตัวนี้เป็นหางใบพัดไก่สาว เลี้ยงง่ายครับผมโตเร็วด้วย ช่วงหน้าฝนก็ ไม่ค่อยจะมีโรคมีภัยกับเขาครับผม ส่วนมากจะเป็น ปลายฝนต้นหนาวครับผม สวยครับผมตัวนี้สวย เหมือนแม่ปลาครับผม ตัวนี้หางชัย2 เส้นนี่ก็ออกมาแล้วผมยาว สังเกตหางใบพัดครับผม จะออกลูกผสมเป็นไก่ป่าครับผม ถ้าอยู่ในป่านี่ใช่เลยนะผม ให้ดูความสวยครับผม สอบถามเข้ามาได้ครับผมพูดคุยกันได้กับบ่าวบึงกาฬนอนนาครับผม ช่องทางติดต่อก็ Facebook ก็มีครับผม TikTok ก็มีแต่ว่า ง่ายๆก็แอดไลน์เลยครับผม 0854653068 ร้านบ่าวบึงกาฬครับผม พูดคุยกันได้ครับผม น้องไก่ก็ขี้อายหน่อยครับผมอายหน่อยใกล้เข้าใกล้ก็ไม่ได้อาย ก็ชมห่างๆครับผม แก้มขาวทั้งหมดครับผม ส่วนตัวเมียจะเป็นสีดำกับสีน้ำตาลครับผม ตัวผู้จะออกหวายครับผม กำลังสวยครับผม น่ารักเลย โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณเหมือนเดิมพี่ทุกท่าน FC ทุกท่านครับผม ก็ขอให้ร่ำๆรวยๆทุกท่านครับผม ขอบคุณครับที่รับชมกับบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผม ยังไงก็พูดคุยกันได้ครับผม ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามครับผม ที่ให้กำลังใจกับบ่าวบึงกาฬ พยายามจะทำให้ดีที่สุดครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ